และท่ามกลางความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นะครับ วันนี้เราก็จะไปติดตามภารกิจการทำงานของชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 ซึ่งคอยทำหน้าที่เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันแต่ละครั้งนั้นต้องเสี่ยงชีวิตในทุกวินาที ติดตามรายงานเรื่องนี้นะครับ ภารกิจของพวกเขาได้จากรายงานของคุณปิติพร เพรามธุรสครับ
ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 เจ้าหน้าที่เก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเป็นเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งที่เมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ทุกครั้ง พวกเขาเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าพื้นที่ก่อนเจ้าหน้าที่ชุดอื่นๆ เพื่อตรวจและเก็บกู้ระเบิดที่คนร้ายลอบวางไว้
คือชุดเก็บกู้ระเบิดหรือว่าชุด EOD เนี่ย มันเหมือนยาดำเพราะว่า จะไม่ว่าเคสเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาชุดพี่ก็ต้องเข้าไป เป็นชุด ที่ว่าต้องเข้าชุดที่เกิดเหตุก่อน
ท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่กว่า 8 ปีที่ผ่านมา จังหวัดนราธิวาสเกิดเหตุระเบิดและลอบวางระเบิดนับเป็นพันๆครั้ง และทุกครั้งชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 ต้องเข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดเหล่านั้น ที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบวิธีการไปเรื่อยๆ
ส่วนมากก็เป็นพวกระเบิดใช้ตั้งเวลากับนาฬิกาเดิมก็จะเป็นพวกนาฬิกาปลุกเรือนใหญ่ๆ แล้วก็พัฒนามาเป็นเรือนเล็กนาฬิกาปลุกเรือนเล็กๆจนมาล่าสุดก็เป็นนาฬิกาดิจิตอล
ทุกภารกิจที่ทำพวกเขาล้วนเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์อีกหลายชีวิต เจ้าหน้าที่แต่ละคนในชุดที่มีอยู่ด้วยกันกว่า 10 นาย ล้วนเคยได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าคนละ2 ครั้ง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาคิดละทิ้งภารกิจที่เสี่ยงตายนี้
แต่ก็เข้าไปเก็บกู้แล้วแต่เราเข้าไปตอนหลังไปดูพื้นที่ แต่น้องเขาก็ไปเหยียบ ผมก็พลอยโดนไปนิดนึง ไม่เคยท้อครับ
บนเส้นทางที่เดินเฉียดความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง 60 ยังคงทำหน้าที่ต่อไป เก็บกู้ระเบิดลูกแล้วลูกเล่า ด้วยความหวังที่อยากเห็นแผ่นดินปลายด้ามขวาน กลับคืนสู่สันติสุขอีกครั้ง ปิติพร